ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไอตอนนี้เนี่ยแยมแสงจันทร์เนี่ยเข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะสุ่มตัวใหม่ก็คือปะการังแล้วก็ส่องอัปเดตกันนะครับ อย่างแรกคือแยมสโตนคุกกี้ตัวใหม่ แล้วก็ episode พิเศษอ่ะ Kingdom Pass โอ้มีมี pass ด้วยเหรอเนี่ย ผมนึกว่ารอบนี้จะไม่มี pass นะเป็นตัวเก่าไง รับผลึกดวงจันทร์เพิ่มเติมสูงสุด เก้าพัน อันเมื่อทำการซื้อ แล้วก็โอ้มีใบ cover ด้วยนะครับ เหมือนแบบว่าเติมแล้วได้เหรียญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้เช็คชื่อโอ้ยมีรูปโปรไฟล์เอ้ยเดี๋ยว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 แพ็คไว้เข้ามาดูสิใจเย็นๆอ่ะอย่างแรกเลยคือมี episode พิเศษ รอบนี้เข้ามาใหม่ก็จะน่าจะเป็นในเรื่องของตัวนี้เนี่ยแหละ อ่านี่ครับ เอ๊ะแล้วกี้เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะแป๊บหนึ่งนะโอ้แต่ผมยังเปิดร้านค้าแรกไม่ได้อันเนี้ยอ่าลองกดเข้าไปดูหน่อยสิใช้ตัวขนนกอันใหม่นี้เลยนะครับ ก็ปกติแหละเนาะเวลามี episode ใหม่เนี่ยก็จะใช้ขนนกแบบเฉพาะ episode ส่วนใหญ่มันก็แยกอันไหนอันอันนั้นอยู่แล้วอ่านี่แล้วก็นี่ไงไอเหรียญ Catnip Coin ปะการังดาวไอตัวนั้นอ่ะเอาไว้ใช้เอ้ยเราดอกเจ้าตัวผลึกผลึกดวงจันทร์ผลึกทะเลดวงจันทร์เออชื่อซะน่ารักเชียวอ่ะทีมมั่วไปก่อนแล้วกันนะมันมันเพิ่งด่านแรกอ่ะมันไม่ยากอะไรหรอกมันชิวๆอยู่แล้วเออนี่ครับแล้วประภาคารโอ้โหผมเพิ่งหยิบ Mythic Gold Black Pearl มาเล่นโอ้แม่งทองจริงๆ <laughs> เฮ้ยตัวใหม่มาจากไหนน่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะบังคับให้หยิบลงอ่ะเออซึ่งผมยังไม่ได้สุ่มตัวใหม่เลยนะนี่ตุ๋ยดวงดาวนี่ผมผมจะรอดู patch นี้ว่า combo สัตว์แสงจันทร์จะขนาดไหนเออเคลียร์หมดเพิ่งด่านแรกมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับชิวๆอุ้ยกิมสันแม่ง stun ยาวเอากิมสันหลับกิมสันตื่นเร็วน่าจะมีแบบว่าไม่รู้เล่น combo แปลกๆนะมาคิมสันกับปะการังอ่ะ <laughs> เอ้ยแล้วตัวใหม่มันจะเป็นธาตุอะไรวะธาตุน้ำเปล่าเฮ้ยแต่มันเป็นตัว sup อ่ะมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือมันอาจจะเป็นตัวตีบอสหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูกันอันนี้ episode พิเศษนะครับแล้วก็เห็นว่ามี สาม วี สาม มาด้วยเนี่ยศึกประจันบานนี่ครับโอ้โหมีมี cutscene ด้วยเหรอเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรข้ามไปก่อนนะอ่ะไหนลองกดเข้าไป random ดูซะหน่อยอุ้ยข้างขึ้นข้างแรมนะครับตั้งค่าทีมอ่ะ auto ไปก่อนไหมนี่จัดท็อปปิ้งเอ่อตั้งค่าทีมทั้งหมดไม่มีทีมแนะนำให้เราผมเลือกก่อนเดี๋ยวนี้อ่ะไม่น่าจะมีอะไรมากวะอ่ะหยิบมั่วๆไปก่อนนะครับปั๊บปั๊บปั๊บตั้งค่าผู้นำได้แล้วก็ตัวนี้ ก้าวข้ามโอ้คิดถึงแคปไซซินเนาะผมรอวันที่แคปไซซินมัน comeback อยู่นะ เพราะว่าแคปไซซินเป็นตัวที่บทบาทสั้นมาก แต่เสียงพากย์เนี่ยผมก็ชอบเป็นตัวต้นๆนะ เพราะเสียงอันนั้นเราคุ้นเคยไง ก็ต้องรออ่ะ แสงจันทร์กลับมาได้อ่ะลองแต่ super epic ตอนนี้ยังไม่เห็นแผนเลยว่ามันจะปรับอะไรยังไงได้นะ รอบนี้สามทีมนะครับ ก็น่าจะผมว่าน่าจะเล่นเหมือนทรงเดิมคือเรา ถ้าถ้าจะเล่นจริงอ่ะสองทีมก็โอเคละเออ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาดูรางวัลดีกว่าว่า ได้เป็นอะไรบ้างเนี่ยรอบนี้ รางวัล season โอ้ได้เป็นแป้งบิสกิตประกายมี top สามสิบ top สองร้อยแล้วก็ top master หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนของเดิมมันจะมีปัญหาเรื่อง rank Grandmaster มั้ง ไม่รู้ว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนเกณฑ์อะไรไหม แล้วก็รางวัลกิล นี่ ตัวตีบอสนี่ครับ สมรภูมิแห่งการพิสูจน์เนี่ย ผมดองรอบไว้นะ ผมไม่รู้ว่ารอบนี้รีไหมผมก็เลยดองไว้แล้วผมมีตั๋วอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บหลังไมค์อ่ะไอ้ตรงนี้ผมลงสบายๆอยู่แล้ว แล้วก็มีสุ่ม skin ตำนาน เฮ้ย comeback รอบนึงเหรอ ผมมีแล้วอันเนี้ย แต่คนที่ไม่มีก็เป็นโอกาสที่ดีในการ return เก็บ skin เซตนี้ สุ่มตำนานก็คือรอบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นตู้เก่า อันนี้เนี่ยมันจะมีระหว่างทางได้ตัวนี้ที่สุ่มพันหนึ่งตัวนี้หนึ่งร้อยแต่ถ้าใครเล่นมานานเนี่ยสองตัวนี้ดาวเยอะกันอยู่แล้ว แล้วกล่องเลือกได้เป็นกล่องเลือก ถ้าการันตีรอบสูงๆได้เป็นอะไรเนี่ยกล่องเหมือนกันเนาะ เออแต่ก็แจกแจกรางวัลเหมือนกันทุกรอบเลยนะเนี่ย อืมแล้วก็มี มาดูในส่วนของกิจกรรมในเกมกันโอ้โหรูปเอาซะสวยเลยเว้ย กิจกรรมอ่ะดูกิจกรรมก่อนว่ารอบนี้มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเช็คชื่อเช็คชื่อมีสิบสี่วันแล้วก็พาร์ทประภาคารแสงจันทร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยแลนด์มาร์คผลิตตัวสุ่มนะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยโอ้ยมันได้นี้อ่ะไอ้นี้น้ำเงินน้ำเงินนี่แรกของแสงจันทร์แน่เลยผมว่า นี่นะยังไง part ผมเติมอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าแสงจันทร์กับนางฟ้าใจหมุนจะดาวตันแต่ผมเอาพวกโครงพวกของอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้กิจกรรม episode พิเศษเตรียมตัวออกเดินทาง นี่อันนี้คือรางวัลกิจกรรมมากมายอะไรไม่รู้เนี่ยนี่มีแจกเจ้าตัวอัญมณีแสงจันทร์ด้วยนะ นี่คือกิจกรรมที่ได้รับ item ตัวสุ่มเอ้ยแจกท็อปปิ้งด้วยเออเออท็อปปิ้งกับของดีแล้วก็กิจกรรมอันอะไรเนี่ยผลึกอัญมณีชีวิตที่ได้รับ ชิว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 ซัมเมอร์ซัมใจนี่อันนี้ของอ่านนี่ของ สาม วี สาม ครับ แล้วก็ตั๋วผู้โชคดี ไหนมันมีรางวัลอะไรบ้างไหนผู้โชคดีได้ มีโอ้ไอไอ้นี่มันอยู่ในนับในรางวัลแล้วมีสามสิบมีเพชรหมื่นหนึ่งมีพิมพ์ตัดสามสิบ มีเอ้า ผมเห็นในตัวอัพบิสกิตแล้วเหนื่อยใจอ่ะนี่มันมีเกี่ยวกับบิสกิตด้วย แล้วก็ร้านกระลอก นี่ครับร้านกระลอกนี่ผมจะได้เคลียร์ของซะหน่อยนะ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็มาดูตัว อ่ะขอดู skill ตัวใหม่ก่อนว่าเปอร์เซ็นต์มันอะไรยังไงนะ ชื่ออะไรนะ ปะการังดาวปะการังดาว cool time สิบสี่ วิ ความเสียหายต่อเนื่องข้ามไปก่อนมีโล่อ่ะไม่เป็นไร เพิ่มอัตรา critical สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม buff สิบเปอร์เซ็นต์มีภูมิคุ้มกัน stun โห ผมมีความรู้สึกว่าแม่งตีบอสกลางเลยเลยวะ sense ผมนะปะการังแสงดาว เปิดใช้งานปะการังแสงดาวกับเพื่อนร่วมทีมนาน สิบสอง วิ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังชีวิต โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ปะการังแสงดาวคือ buff ที่มาตอนไหนเนี่ย เรียกประกายปั๊บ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  buff หรือนอกจากนี้จะชูตะเกียงไปที่เหล่าศัตรู ซึ่งซึ่งแสงจันทร์ที่อยู่ในตะเกียงจะทำให้คุกกี้ปะการังไม่ติดดาว โอ้เอฟเฟกต์ปะการังแสง เออเอฟเฟกต์ปะการังแสงดาวนี่คือตรงไหนวะของอะไรเรียกปะการังฟื้นพร้อมโลกเพิ่มพลังนอกจากนี้จะชูตะเกียงที่หลังศัตรูและส่องทางทางแห่งแสงดาวเพื่อสร้างความเสียหายต่อเนื่อง ซึ่งแสงจันทร์ที่อยู่ในตะเกียงจะทำให้คุกกี้ปะการังดาวไม่ติด debuff ง่วงและหลับใหล แต่จะช่วยพลัง แต่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งหมดของเพื่อนร่วมทีมในแทนการติดเอฟเฟกต์ดังกล่าวเหรอ อ๋อเหรอ โอเค อันนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไร combo กับแสงจันทร์เหรอวะ แล้วก็เหมือนว่าตัวนี้เหมือนจะใส่กับท็อปปิ้งพิเศษได้นะ เออแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวแสงจันทร์ดีกว่า buff มาใหม่นะครับ แสงจันทร์แสงจันทร์ cool time เนี่ยของของคนเดิมสิบห้าวิของใหม่ก็สิบห้าวิอยู่ มีนางฟ้าทะเล buff ด้วยนะ patch เนี้ย ดูเอฟเฟกต์ผู้นำดีกว่า ลด debuff ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ อันนี้อัตโนมัติเลย และเมื่อคุกกี้แสงจันทร์ใช้ skill จะลด debuff ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วิ ก็คือเป็นทางลด debuff ซะมากกว่าเป็นหลักนะเนี่ย และถ้าแยมมันเลเวลสูงเนี่ย มันก็จะมีในส่วนนั้นเพิ่ม แล้วก็ดูนี่ดีกว่า เปอร์เซ็นต์ตัวเลขความเสียหายสัดส่วนเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เท่าเดิม มีความเสียเนี่ย ฟ้ายามค่ำเพิ่ม buff สามสิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์บวกสิบนี่นี่นี่ไม่ได้เล่นตัวแยมนานลืมไปมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบเปิดใช้งานดวงเพื่อความเอาเดี๋ยวบาบายี่สิบน่าจะของเด็ดว่าว่า แสงแห่งดวงจันทร์จะถูกอัปเกรดให้เป็นแสงครึ่งซีกสุดแข็งแกร่งโอ้งงไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้มีเพิกโหบาบาบาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เพิกเฉยต่อการลดเสียหายใน skill ทั้งหมดต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ cool time option เสริมบิสกิต หนึ่งจุดเจ็ด ปรับได้สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็อาจจะต้องไปเล่น cool time ป่าวะเนี่ย ไม่รู้นะ แล้วก็แกร่งขึ้นด้วยดวงจันทร์เต็มดวงสุดเจิดจ้า เพิ่มความเสียหายบริเวณดาวตกดารา อันนี้คือบวก สามสิบ นะครับ แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์ตอนที่ปลุกพลังได้เนี่ย ตัวเอฟเฟกต์เนี้ยจะได้ก็ต่อเมื่อเราบวก สิบห้า แล้ว และมันเกิน ห้า ดาวเหลืองขึ้นไป เป็นถึงขั้นปลุกพลังนะครับ เอาถ้า ห้า ดาวมีเพิกเฉยลดเสียหาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงเวลาสุ่มถึงเวลาสุ่ม เราจะสุ่ม เอ่อร้อยพิมพ์ตัดนะครับ สี่สามแปด let's go เหมือนว่าเขาจะเอาหิน Awake Dark ลงในตู้นี้แล้วป่ะ โอ้รอบแรก โอ้ยมาหนึ่งอันเว้ย เนี่ยดูรายละเอียดอัตราเนี่ยหิน Dark นี่ หิน Awake Dark มาในนี้แล้วนะครับ ดีหน่อยแสงจันทร์รอบนี้ไม่ได้เป็นตัวใหม่ ฉะนั้นผมผมสุ่มชิลมาก ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นเลยว่า เอ้ยจะได้ไม่ได้นะ เพราะว่าดาวเราตันแล้ว โอ้โห แต่ถ้า epic มาเยอะๆก็ดีนะครับ จะได้ประหยัดนั่นไง มาไหม โอ้ ยังไม่มาว่ะ ต่อต่อต่อ เฮ้ยพ่อมด โอ้โห ขอผมอยากได้เพียวมากเลยตอนนี้เพียวผมแบบขาดดาวเยอะสุด เอ้ยมา mythic เพียว โอ้ตัวฮิวทั้งนั้นเลยว่ะอ่าว่ารอบนี้นะครับ ผมว่ามาแน่ เออ ดูนี่สิ ผมว่าเนี่ยถ้าคนเล่นใหม่แม่งคิดว่าได้คุกกี้แสงจันทร์แน่เลย เชื่อไหมผมว่ามันต้องมีคนคิด ผมนะคนหนึ่งที่คิดนะครับ <laughs> แต่มันคือปะการังดาวไงมันควรจะตกใจ อ่า มาแล้วครับหนึ่งตัวอย่างชิวๆ
ที่ดังมาตามแสงจันทร์ด้วย
นี่ ต่อต่อต่อ ตัวนี้ผมน่าจะเอา ผมคิดว่าเอาดาวเยอะอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเพชรผมเหลือเยอะมาก <laughs> คุณดูเพชรผมดิ มีเป็นล้านอ่ะ ล้านจะล้านสามแล้วนะ ไอพิมพ์ตัดนี่ก็ตีเป็นแสนแล้วนะ รวมเพชรที่มีก็ประมาณล้านสี่แล้ว เออ มีในกล่องที่ผมดองอีก ผมมีประมาณล้านเจ็ดล้านแปดเลยอ่ะ ฉะนั้นผมไม่รู้จะข้ามไปทำไม ก็สุ่มแม่งไปเลยแล้วกันนะครับ แล้ว epic มันไม่ได้มาถี่แล้วไงเดี๋ยวนี้ มันก็จะใช้เพชรน้อยลง ฉะนั้นก็ซัดเลย ผมซัดแน่ โอ้โห มอสซาเรลล่า โอ้ย ตอนนี้มา เอ้ย โอ้โห เอ้ย เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมา เฮ้ย อีกตัวหนึ่งไป โอ้โห อ่าเว้ย แรกๆไม่มา หลังๆมันเอาจริง หลังๆมันเอาจริง แต่ตอนนี้หายไปแล้ว <laughs> น่าจะขึ้นได้ที่ โอ้ย มีแพ็คขึ้นมา เราน่าจะขึ้นได้ที่สองดาวนะ ผมมาขอดูอาการก่อนนะครับ อ่า
ทะเลแห่งยักษ์เป็นทะเลที่สวยที่สุดที่ฉันเคยไปแล้ว
ชึบชึบ ไป let's go ไปเลยลูกพี่นะครับหนึ่งดาว
เรากำลัง ฉันอยู่เลย
สองดาวครับ
เรื่องราวของประภาคาร
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะมีคลิปสุ่มอีกตอนหนึ่งแยกไปเลยแบบว่า
กลายเป็นเพลงได้ไหมนะ
แบบเอาจริงอ่ะ <laughs> แบบเอาจริง เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ